สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูโต๊ะทำงานใหม่ของปอยกันค่ะ ปอยสั่งเอามาไว้นั่งทำงานที่ชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ เอามาวางไว้มุมนี้นะคะ ทางขวาจะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายจะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะทำงานนี้ปอยสั่งมาจาก Lazada ค่ะ เป็นของ SB นะคะ คุณภาพดีสวยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ไปสั่งช่วงโปรโมชั่นนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวโต๊ะใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะจะเป็นโต๊ะขนาดกระทัดรัดนะคะ ยาวหนึ่งเมตรค่ะ ที่หน้าโต๊ะจะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องสำหรับสอดสายไฟด้วยค่ะ ปอยชอบตรงนี้มากเลยนะคะ ทำให้โต๊ะดูไม่รกค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างโต๊ะจะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่วางเท้าด้วยค่ะ แล้วก็ทางขวาจะมีลิ้นชักเล็กๆอันนึงนะคะ ค่ะ ก็ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ปอยมีใส่ไว้บ้างแล้วค่ะ จะมีฮาร์ดไดรฟ์แล้วก็พวกเมาส์นะคะ ดูที่ด้านหลังโต๊ะกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีช่องให้สายไฟลอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องสำหรับสายไฟเหมือนกันค่ะ แบ่งพื้นที่เอาไว้สำหรับบังสายตาจากสายไฟนะคะ ตรงจุดนี้ดีมากๆเลยนะคะ ที่ด้านหลังจะเป็นโต๊ะวางเราเตอร์นะคะ จะค่อนข้างรกนิดนึงค่ะ ปอยวางแอบไว้ที่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวโต๊ะก็ประมาณนี้นะคะ ดูสวยมินิมอลน่าใช้มากๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะจัดของวางลงบนโต๊ะให้ดูนะคะ สำหรับโต๊ะอันนี้ปอยตั้งใจจะมาใช้คู่กับเก้าอี้สีขาวตัวนี้ค่ะ ดูเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ใต้โต๊ะปอยวางพรมดอกเดซี่เอาไว้ค่ะ เวลานั่งจะได้นุ่มๆเท้านะคะ สำหรับโต๊ะอันนี้เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยทาง SB จะขนส่งแล้วก็มาประกอบให้เราเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องมาประกอบเองนะคะ ทางร้านประกอบให้ก็แข็งแรงดีด้วยค่ะ โต๊ะอันนี้ใช้เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์หรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองวางของบนโต๊ะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็จัดวางของไว้บนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโคมไฟจีบค่ะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็น MacBook นะคะ อันนี้เป็น MacBook Pro ขนาด สิบสาม นิ้วค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด tm หกแปดศูนย์ ค่ะ สีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนทางขวาจะเป็นเมาส์กับที่รองเมาส์ค่ะ อันนี้จะเป็นเมาส์ Logitech Pebble เอ็ม สามห้าศูนย์ นะคะ ทางขวาอันนี้ก็วางเป็นแก้วน้ำเอาไว้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นบ้านไม้เล็กๆสำหรับวางตกแต่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ อันนี้จะเป็นลำโพง Divoom Espresso นะคะ ตัวเล็กแต่ว่าเสียงดีมากค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนโต๊ะก็วางไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูที่ด้านหลังโต๊ะกันค่ะ นี่ค่ะ จัดเก็บสายไฟได้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสายของ MacBook ค่ะ นี่ค่ะ ดูเรียบร้อยมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายไฟของโคมไฟค่ะ ก็ซ่อนไว้ข้างหลังได้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ พอมองจากด้านหน้าเราก็จะไม่เห็นสายไฟค่ะ ดูแล้วสบายตามากเลยนะคะ สรุปแล้วโต๊ะตัวนี้ปอยชอบแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูตามลิงก์ที่ปอยใส่เอาไว้นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ